สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีทุกๆท่าน วันนี้ผมมีเมนูเด็ด เมนูเด็ดอะไรเด็ก
แล้วเรียน
เฉลยหน่อยค่ะ
เดีย
ทุเรียนนะครับ ทุเรียนเดี๋ยวจะให้
เลือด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 
ทุเรียนอ่าไม่เป็นไร
เลือดมา
เรียนมาทุเรียนทุเรียน ทุเรียนอ่า
ร้องเรียนจ้า
อันนี้กิโล
และลูกบอล
เรียนสองโลครับ ทุเรียนเนี่ย
และลูกบอล
สองโล ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไง
เพื่อน เฮ้ยเราก็มีนี้ไม่เป็นไร
จะ อ่าเด็กๆไปอยู่ไปอยู่ถอยก่อนลูกถอยก่อนไป
ไม่บอกไม่ระวังเลยไม่ต้องระวัง
การผ่าทุเรียนนะครับ นี่ทุเรียนฮะทุเรียนลูกใหญ่ สองโล
เอาเลยอ่ะ
ครับสองโล วันนี้จะทำการผ่า หนามค่อนข้างจะแหลมมากเลย กล้องชัดไหม ตั้งกล้องใหม่ ปอกทุเรียนครับฟังเสียง เสียงแบบนี้ น่าจะ ข้างในจะนิ่มๆหรือเปล่า เสียงแบบนี้จะนิ่มๆ ไปไป
ใช่เพื่อน โอ้ นั่นเองนี่เลยก็จับเพื่อนเลย
นะอันดับแรกก็ต้อง เราต้องมีอุปกรณ์จับ
เปลี่ยนหมวดอะไร แต่ใช้กระบีช ของแม่คนนี้เก่งที่สุด เราชอบคนนี้มากๆเลยอ่ะคนนี้หล่อจัง ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายนะ เหมือนผู้ชายเลย มันไม่ใช่มันไม่เหมือนคนพูดผิดแล้ว มันคนนี้เก่งจังเหมือนฮีโร่เลย และติ๊กกิ้ว โอ๊ยเจ็บ โอ้โห
ต้องฝึกปอกทุเรียนมาครับถึงจะได้กิน
ไม่เหมือนกันเลย
บ่ได้กินแท้แล้วมึงเนี่ยกูว่า
อากาศเลือดออก เหมือนบอกไม่ชอบปลาวานเลยอ่ะ
นี่ฮะ นี่ครับ ผล
กูว่ามื้อนี้กูสิบ่ได้กินหรอกทุเรียนน่ะ ดีไหมพ่อชูปอก
เดี๋ยวดีกันจ้า
ดูครับดูครับ ว้าวดูว้าวดูครับ
ว่าว่าได้กินแล้วอ่ะ
ดูฮะดูดูครับออกมาแล้วครับผลงาน
กูว่าสิบ่ได้กินละงานเนี่ย
เอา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 ช้อนมาเอาช้อนมาเงี้ย ดูครับ นี่ฮะ ได้แล้วได้แล้ว
บอกหยังฉันสิได้กินบ่อ้วน
โอ้ยอย่าเอามีดบุคม มีดไม่เข้าเอาอย่ามาแย่งกันเรื่องนี้เนี่ยนะ
ปอกกับปอก ปานสิได้กินเขาก็จักลงไปอันดอกแต่ละคูอะ
มีดมันไม่คม มันจะสแลปมาให้ตัวเอง เบ้อมีดมันไม่คมตัวนั้นน่ะ
โอ้ยเละๆหมด
มันไม่เละหรอกเป็นอย่างนั้นแหละ
มันเป็นหยังซี่อย่างเจ้าของปาดว่าเป็นอ่ะ เขาก็ผ่ากลางคูก่อนกรีดกลางคูก่อน ดอกเอ้ย
ไม่เละหรอกมัน
ทุเรียนดีๆบ่ได้กินดีเที่ย เอาน้องนัน นัน
กินด้วย
เอา
ไหนก็ถือแล้วเขาก็ไม่ได้ฝาดเนื้อมัน
โอ้โหเลยเลยจนผู้หญิงเลย แล้วตอนนี้นี่คือจอน ไป
เนี่ย มันก็ไม่ได้โดนเนื้อ ความลำบากของการซื้อทุเรียนมาปอกกินเอง
การหัด ทำไม ตอนนั้นไง
คิดว่าจะง่ายมันไม่ง่ายครับมีดมันต้องคม มันต้องเป็นมีดแบบ
ออกไปไม่ได้ แล้วก็จิตจะหาแม่
แทงจิ้มทุเรียนมันต้องเข้าไปเลย
ร้องค่ะแก่นกก่อน
ถ้ามีดตาฉีตาสามันไม่ได้กินหรอก
อืม
นี่ฮะกว่าจะได้แต่ละชิ้นออกมา
นันมน
อืม เอาดู หนูคนนะแม่
ให้น้องไป
อืม
ให้น้องไป
ตัว
อร่อยไหมเด็กๆ
อร่อยค่ะ
หวานไหมเด็กๆ
หวานค่ะ เกนเลเวอร์ เกนเลเวอร์
ลูกไม้ประหลาด แพงก็แพง หน้าตาก็ประหลาด เหมือนบ้านเหมือนเมืองนี่หรอ
ปาดเนี่ย
เอามือออกลูก
ผิดเอง
ต้องหาซื้อมาผ่าเองหลายๆลูกถึงจะชำนาญ
ลานมือ
ได้แล้วครับ ดูผลงาน
อืม
ว้าว ดูผลงานฮะ นะกลับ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 
วันดี
อ่ะ
จับจับจับ
นะ ดูผลงาน ลูกไม้ประหลาด หน้าตาก็ประหลาด
แล้วฟาดไปแล้ว
นี่ฮะ กรอบครับกรอบตรงนี้
อืม จะขอแล้วล่ะ เอาไปช่วยยศ
แข็งข้างนอกข้างในเลยฮะ ดูรสชาติจะเป็นยังไง ชมฝีมือสิ ไม่กินเปลือกครับ มีเปลือกติดมาด้วย อืม อืม ถ้ากินได้ทั้งเปลือกผมกินแล้วครับ
มันเป็นไม่ได้
อืม ปอกทุเรียนกินเอง ลำบากครับ อย่าคิดจะ ถ้าใครอยากจะ จะคิดมาปอกกินเองอย่าคิด
อืม
ให้แม่ค้าปอกให้
เยี่ยมเลย
ดีที่สุดแล้ว ดูฮะดู
วัด
นี่ฮะ นี่ นี่ฮะ เอา เหลืออีกชิ้นหนึ่งครับ ดูหมากินทุเรียน หมากินทุเรียน อร่อยไหมเด็กๆ
อะไร
อร่อยไหม อืม อร่อย อร่อย
ว้า
กินไป
อืม
ลูกนี้กี่ กี่ร้อย ฮะ
สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่าบาทครับ สองโล ลูกไม้เป็นลูกไม้ที่แพงมาก หน้าตาก็ประหลาดเลย
ตัวอะไรนี่ ทำไมเนี่ย
นะฮะ ดูครับคำโตๆครับ
เขียนมั่ว
คำโตๆ อืม
อืม ไหนโยนใส่เพื่อนเลย
นี่ดูผลงานครับ บอกโคตรยากเลย
นะ
ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ โคตรยากเลยครับ
อนุหัด
ขอบคุณครับ
มันไปไม่ได้ มันก็ซื้อซื้อปูเหมือนกัน
ถ้าใครคิดจะซื้อมาปอกกันเอง ไม่ต้องนะครับ ให้แม่ค้าปอกดีที่สุดแล้ว เราไม่ชำนาญ
ล้อรถ
ครับ
อีกแล้ว
เอาทำไงเอาถ้าอยากกินทำไงเอา
อีก
ถ้าอยากกินทำไงเอา เอาถอยไปเอาถอยถอยถอยไปหมาชอบกินทุเรียนเอาถอยก่อนอย่าเพิ่งยังไม่อนุญาตให้กิน อ่ะทำไงเอาถอยก่อนถอยถอยอีกถอยอีก ถอยก่อนไม่ได้ไม่ได้ถอยก่อนหนูต้องถอยก่อนเดี๋ยวถอยไปถอยไป ถอยไปถ้าหนูอยากกินถอยไป ชอบไหมชอบไหมอ่ะอ่ะ
พ่อจ้ะ
อ่ะ หมาชอบกินครับของแพงด้วย ชอบกินทุเรียนชอบของแพงอะไรไหมหมดเกลี้ยงเรียบร้อย แลบแลบแลบ เรียบร้อยเลย ดูผลงานครับดูผลงาน แคะอย่างเมามัน นะ
มันขึ้นขึ้น
แคะ
นานแล้ว
สงสัยจะเป็นของโปรดแคะไม่เหลือเลย
มาหมุนแล้วตลอดเลย
แคะ